บริษัท เวสท์บาย เดลิเวอรี่ รถรับซื้อขยะถึงบ้าน โดยดร.อิทธิกร ศรีจันบาล ประธานกรรมการบริหาร ได้ขยายศูนย์รีไซเคิลเพื่อเพิ่มความสะดวกในการจัดการขยะ ณ เวสท์บาย เดลิเวอรี่ บางบอนสเตชัน ภายใน บี พี ซี Land Warehouse เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำ โดยมีพระครูบาสมุวรฉัตรสุจิตโต เจ้าอาวาสวัดปากเหมือง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานสงฆ์ผู้ประกอบพิธี โดยในงานเปิดศูนย์รีไซเคิลบางบอนสเตชันได้มีแขกผู้มีเกียรติมาร่วมพิธีจากหลากหลายธุรกิจ แสดงความยินดีและร่วมเป็นพันธมิตรทางการค้า พิธีในครั้งนี้ พระสงฆ์ได้อธิษฐานจิตโปรยดอกไม้มงคลและของเจริญงอกงาม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่และพนักงานของ เวสท์บาย เดลิเวอรี่ บางบอนสเตชัน เวสท์บาย เดลิเวอรี่ จะเดินหน้าเพื่อสิ่งแวดล้อม สร้างสังคมชุมชนให้สะอาด มอบความรู้ในการจัดการขยะ และเพิ่มช่องทางรายได้ให้แก่ประชาชน เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสกับแอปพลิเคชัน เวสท์บาย เดลิเวอรี่ รถรับซื้อขยะถึงบ้าน ก็พร้อมไปให้บริการถึงหน้าบ้านคุณ
เปลี่ยนวันเวลาให้โลกสดใสในทันที คิดถึงเราเรายินดี เวทบายเดลิเวอรี่ รับซื้อขยะทั่วไป